ว้าวว้าวว้าวหวานฉ่ำหวานฉ่ำ หมากก้นถ้วยหรือหมากตะขบฝรั่งนะคะ Chaya จะเรียกเขาเนาะ Chaya มาดามเปิ้นเวิน นำเบอร์รี่มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ วันนี้นำมาทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเพื่อนๆว่า สีสันเย้ายวน ล่อตาล่อใจ มาดูกันว่ามีชนิดไหนที่กินได้บ้าง แล้วก็มาดูกันว่ามีชนิดไหนเป็นได้แค่
ก่อนที่จะแดงมันก็ต้องเขียวก่อนละเนาะทุกอย่าง
ไม้ประดับสวน เพิ่มสีสันสวยงามให้กับสวนค่ะ
หมาก
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Red Currant
วันนี้ Chaya เอาหมากหดข่ามาฝากนะคะ <laughs> เดินสวนรอบๆบ้านเนาะ เป็นสีสันนะคะ สวยงามมากๆเลย หมากหดข่าค่ะหมากหดข่า
เหมือนเคลือบแว็กเลยนะคะว้าว
สีสันสวยงาม เหมือนเอาแว็กไปเคลือบเลยค่ะ สีวาววาว ล่อตาล่อใจ ตัวนี้ก็จะเป็น Red Cranberry Red Cranberry จะเป็นพืชล้มลุกนะคะ
มามุม
ที่มีพิษเนาะ อันตรายของเขาคือถึงชีวิตเลยค่ะ เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดที่ทวีปอเมริกาเหนือ
สุกแล้วนะ
แน่นอนค่ะว่ามันกินไม่ได้เนาะ เป็นได้แค่เพียงอาหารตา เป็นได้แค่เพียงไม้ประดับสวนนะคะ แต่สีสันนี่คือแบบว่าว้าวเลยนะคะ ทำให้นึกถึงหมากหดข่าเนาะ ผลไม้ในวัยเยาว์ค่ะ
ก่อนที่จะแดงมันก็ต้องเขียวก่อนเลยเนาะทุกอย่าง
ต่อด้วยชนิดที่2 วันนี้ค่ะ Red Currants
หมากไม้ผลไม้ทุก
ตัวนี้จะคล้ายๆหมากแฮดเนาะ หมากแฮด บ้านเรานะคะที่ เอาไว้ใส่กับตำมะม่วง ลูกเขาจะคล้ายๆกันค่ะ ตัวนี้จะรสชาติเปรี้ยวๆอมหวานนะคะ แล้วก็นิยมเอามาทำแยม แต่ Chaya ก็กินตั้งแต่ที่เขาสดๆเนาะ แล้วก็สุก ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ ถูกใจนางมากค่ะ
ใสม่องม่อง
ทำให้ Chaya นึกถึงหมากแฮดหมากแฮดที่เอาตำใส่มะม่วงเนาะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า ตัวนี้กินได้นะคะ อร่อยด้วยค่ะ ตามต่อด้วยชนิดที่3ค่ะ เมื่อเพื่อนๆเห็นจะนึกถึงอะไรเนาะ Chaya นึกถึงขนมลูกกวาดนะคะ ขนมไข่ขี้เกียจเนาะ <laughs> แต่เขาจะมีหลายสีสันนะคะ แล้วก็จะนึกถึงคล้ายๆลูกของผักเม็กเนาะ ภาษาอีสานจะเรียกว่าผักเม็กนะคะ ลูกเขาจะคล้ายๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะชื่อของเขาด็อกวูด สวยงามค่ะ เวลาสุกก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง แต่ตัวนี้ก็แน่นอนค่ะ เป็นไม้ประดับสวนกินไม่ได้ค่ะ ได้แค่มอง
เป็นตาหวานฉ่ำ
แดง ฉ่ำๆค่ะ แดงฉ่ำๆน่ากินมากๆ
เป็นตาหวานฉ่ำ
มาดูกันนะคะเพื่อนๆ ตามต่อด้วยชนิดที่4ค่ะ Twisted Stalks ตัวนี้ก็สวยงามค่ะ สวยงามแดงฉ่ำๆ ลูกเขาจะห้อยไปตามก้านนะคะ ห้อยไปตามก้านใบ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆ แต่อย่าเผลอไปกินนะคะ อย่าเผลอหยิบเข้าปากเนาะ ได้แค่เป็นอาหารตานะคะ Twisted Stalks เป็นไม้ทรงพุ่มขนาดเล็ก ก้านใบจะเป็นทรงบิดๆ นิยมปลูกประดับสวนกัน เพราะว่าให้ลูกเบอร์รี่สีสันสวยงาม และเขาก็ยังกลับมาให้เราได้ชื่นชมทุกๆปีค่ะ ดูกันนะคะเพื่อนๆใบสีเขียว ลูกของเขาเวลาสุกก็จะเป็นสีแดง สวยงามจริงๆค่ะ แต่อย่าเผลอไปหยิบเชียวนะ อันตรายถึงตาย หวานฉ่ำหวานฉ่ำ ต่อด้วยชนิดที่5ค่ะชนิดสุดท้ายของวันนี้เนาะ
หมากตะขบฝรั่งว่าซั้น
Juneberry ตัวนี้นะคะดูลักษณะคล้ายๆกับบลูเบอร์รี่ เวลาสุกเขาก็จะมีสีเดียวกันกับบลูเบอร์รี่นะคะ Juneberry เขาก็จะ ออกลูกในช่วงออกลูกออกผลในช่วงเดือนจูนเนาะเดือน
หมากตะขบฝรั่งว่าซั้น
มิถุนายนนะคะแล้วก็
เหมือนตะขบนะคะ
ถึงเดือนกรกฎาคม ลูกของเขาหวานฉ่ำค่ะเพื่อนๆ หวานฉ่ำมากๆ Chaya ก็ชอบมากๆเลยค่ะ <laughs> แบ่งกันกินเนาะกับนกกับกระรอกนะคะ และครูก็ชอบกินค่ะ <laughs> กินได้ค่ะ ตัวนี้กินได้ค่ะ ดีต่อใจเลย ผู้คนก็นิยมปลูกประดับนะคะ ปลูกประดับสวน เพราะว่าเขาให้ลูกที่มีสีสันสวยงามแล้วก็กินได้เนาะ นิยมเอาไปทำแยมกันค่ะ Chaya ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจนจบคลิปนะคะ เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ